อง สาม
เอากินตอนก้นกูขอเพียวๆแล้วกัน เปิดยักไปเหี่ยวเหี่ยวพอดีเลย ได้เป็นแก้วแม่ยังไง กินเบียร์กูกวนมา
น้อง มาต่อยอดกับพี่แม่ นุ้ยมาต่อยอดแม่เนี่ย
ต่อแล้วส่วนพุ่นกับต่อกับต่อกับต่อเนี่ยแท้หลายยอดแท้
ต้อยหลายต้อยหลาย
ฮะ
ชลบุรีมันไทยชลบุรีเพื่อน
เป็นยังก็
เพื่อนไอเดี๋ยว
พุ่นอยู่ส่วนพุ่นล่ะ
ต้อยหลายต้อยหลาย
นี่คือสอสอเลย
แหน่
นี่คือสอสอเลย ว่าถอดออกว่าไปห้องขายที่นอนแถวบ้านสมบูรณ์เลย
ต้องไปมือเลย
ฮะนี่ก็ ขึ้นเศร้านี่หรอไหม
เล็ก คือเต็มจอดีเลยเล็ก
หมดเวลา เวลานางย่างมาทำไม เอาปกติเห็นอย่างไร